มันอยู่ไหนนะ ทีมศัตรูอยู่ไหนพี่ชายเอาอยู่นี่อยู่นี่เห็นไหม <laughs> น่าจะเป็นอีรานดอร์เปล่าเมื่อกี้ นี่เอานี่นี่แพนด้าแพนด้าเจอเห็นอีกแล้วจ้า <laughs> อยู่แถวนี้มีไหมเอาเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วแพนด้า <laughs> แพนด้าพูดถูกเรามองเห็น ตายทันทีเลยจ้า ขอโทษจ้าหนูไม่ได้ตั้งใจเห็นพี่แพนด้านะน่าจะตายแล้วล่ะมันเยอะหลายตัว อืมเอาไม่ตายโจ๊กเกอร์ legendary เลยละจ้า เอาเอาไปไหนเอาแพนด้าไปเอาไปอีกตัวจ้าอีกตัวไหมยืนแทงได้เลย นี่เอาเอาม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 าแพนด้ามาเหรอจ้าแพนด้ามาเหรอจ้า เอาจะเข้ามาล้วงทีมเราเอาผลักไปผลักไปตายจ้าเข้ามาล้วงทีมเราไม่ได้จ้าวง วง ulti ของเรามันกว้างและเป็นพายุหมุนทอร์นาโดมเย่ สวัสดีนะพบกันอีกแล้วกับช่อง SolunarZ วันนี้เราจะมาเล่น ซัพพอร์ทสาวแว่นสุดน่ารักแอนเนตจัง เย้สวัสดีค่ะพี่ๆหนูคือแอนเนตเองค่ะในที่สุดช่อง SolunarZ ก็ได้เวลารีวิวหนูแล้วความสามารถพิเศษของหนูคืออะไร หนูขออนุญาตอุบไว้ก่อนนะคะจะได้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไปดูในเกมกันเลยค่ะ สำหรับเซตไอเทมที่เราใช้ก็คือเซตไอเทมสำหรับ ซัพพอร์ตทั่วๆไป โดยชิ้นแรกก็จะเป็นแหวนเปิด map Ring of Terror ชิ้นที่สองเป็นรองเท้ากันเวท ชิ้นที่สามคาถา slow ฟอร์ตี้ Revenge ชิ้นที่สี่ The Aegis ชิ้นที่ห้า Soul Score และชิ้นสุดท้ายเป็น Troy rune ที่เราใช้คือ rune ซัพพอร์ตทั่วๆไปเหมือนอารัมเหมือนตีมี่ต่างๆตัวแรกก็จะเป็น Golden Body สิบเมตร ตัวที่สองเป็น Protect อีกสิบเมตร และตัวสุดท้ายก็คือจะเป็น Prowate อีกสิบเมตร เข้ามาดูในเกมกันเลยแอนเนตฮีโร่สายซัพพอร์ตสาวแว่นสุดน่ารักที่สุดในเกมสำหรับเราและน่ารักที่สุดและ ดูการเดินของเธอสิเดินย่องย่องแบบนี้ <laughs> ดูความแบบเป็นตัวละครในเทพนิยายแบบเป็นตัวการ์ตูนในเทพนิยายในฝันของหนุ่มๆหลายๆคน เธอมีความน่ารักสดใส บางคนอาจจะเรียกเธอว่าเป็นสาวน้อยผู้มากับสายลมอันดับแรกให้อัพ skill หนึ่ง skill หนึ่งคืออะไรก็คือจะปล่อยเป็นวงกลมสายลมแบบนี้ ถ้าตัวไหนมาโดนก็จะทำการ slow ศัตรู แต่ว่าจะ slow ไม่มากเท่าไหร่นะ รอให้ได้พวกอ่าฟอสซี่รีเวนก่อนถึงจะ slow หนักๆยอนยอนยอนเมื่อกี้ <laughs> มัวแต่พูดดูดิยอนยอนอืม ยอนจ๋ายอนจ๋า ต้นเกมยังคงเป็นยอนที่เราไม่ชอบเหมือนเดิม เพราะด้วยความที่มันแรงมากๆ แต่รอก่อนเถอะรอก่อนรอรอสักหน่อย รอทีมเรามีของโจ๊กเกอร์แบบแปะ ulti เข้าไปยอนก็ต้องร้องอ่ะ <laughs> เคลียร์เลนไปก่อนจ้า เคลียร์เลนไปก่อน พี่ชายจ๋าเคลียร์เลนก่อนจ้า เอ้าอ๋อทีมมันบวกกันเหรอนี่มามา มีการบวกที่ไหนเราก็ต้องอยู่ที่นั่น เพราะเราคือตัวรัสสอดที่ดี เอาย้อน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 โอ้โหเยอะเยอะเยอะ โอ้โอ้ยคิกซี่ก็ยก อืมเข้ามายุ่งวุ่นวายเหรอฮึ ฆ่ามาเลยฆ่าคิกซี่เลยจ้า ขออนุญาตเดินไปเลนล่างแล้วกัน เหมือนเหมือนจะเกิดไฟอยู่เลนล่างนี่ไงเห็นยอนด้วยแวบเดี๋ยวหนูรอเองพี่ชาย ลุยฆ่ามันเลยนี่เอาย้อนย้อนย้อนจะหนีไปไหนจ๊ะทีมรุมสามตัวขนาดนี้ ต้องไปแล้วจ้ากลับบ้านเก่าจ้ากลับหวันจ้า พี่ชายจินน่ารอหนูด้วยค่ะ combo ของตัวแอนเนตไม่ยากเลย อันดับแรกให้ใช้ skill สองรวบมันก่อนแล้วก็คือ ใช้ skill หนึ่งเข้าไป มันจะได้ slow หนักๆมียาก อะไรประมาณนี้แหละไม่ยากหรอก แล้วก็ ulti ก็ใช้ในจังหวะ team fight กันทีมเรา เพราะว่าทีมเราจะเข้ามาในวงได้ แต่ว่าทีมศัตรูก็จะเข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ย พุ่ง ulti ไปใส่ carry ไปไม่ยากไม่ยากตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวชอบบวกกันจังนะทีมเราเนี่ย บวกไม่รอเรานะเอา ไปจะยอนไปจะยอนบอกแล้วบอกแล้ว ห้าวเหลือเกินยอนเนี่ยเดินเดินเข้ามาจะตีป้อมรัวๆเลยไม่ดูเลยทีมเราก็อยู่แถวนั้น มาจากบัตเตอร์ไฟกับบัตเตอร์ไฟจากตอนนี้ ถ้าเป็นเราเล่นบัตเตอร์ไฟเราจะไม่ชอบแอนเนตนะ เพราะว่าบางบางทีจังหวะที่มันกำลังจะฆ่าได้อะเรากดเรากด ulti เข้าไปขวางใช่ไหมสุดๆไปเลย มาจ้ามาจ้าเอามามาบวกให้หมดเลยจ้าเอาโดนแปะไปรวบรวบโอ้รวบไม่โดนรวบไม่โดน ถ้าเคลียร์ creep ก็แนะนำให้ใช้ skill หนึ่งละกัน แต่ถ้ารวบศัตรูก็ให้ใช้ skill สอง คอยดูจังหวะดีๆ เทคนิคการเล่นดีๆ อ่ะขอนกก่อน นกมั่นหน้าต้องตายจ้า นะมา เอาป้อมกลางเอาป้อมกลาง <laughs> น่าจะตีไม่ไหวนะ ตีเบา ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของแอนเนตที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือตีเบาเหมือนอลิสเลย เดี๋ยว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  ล่างล่างล่างโอ้โหยอนยอน ยอนคืออาหารหวาน ชอบเดินแบบหืมเดินล้ำเข้ามาแบบนี้หิวป้อมยอนหิวป้อม อยู่แถวนี้แหละเอารวบรวบเอาโอ้โยนยกโอ้ยอันติ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนแล้วหนีไม่ได้คิกซี่หนีไม่ได้ฆ่ามันฆ่ามัน โอ้รวบไม่โดนจะโอ้โหทีมทีม จินน่าจินน่าลุยเลย มันจะตายนะจินน่าเข้าไปลึกขนาดนี้ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ <laughs> เป็น ซัพพอร์ต ที่ช่วยไม่ได้เลยตอนนี้ของยังไม่มีเดินเข้าไปคือตายจะบางมาก บางสุดๆไปเลยจ้า ทีมเราต้องได้ป้อมล่างแล้วนะ <laughs> อยู่ด้วยกันสามตัวขนาดนี้เราโจ๊กเกอร์และเรียวมะผู้สอยป้อม ป้อมล่างน่าจะได้จ้าแตกจ้าแตกจ้าเรียวมะเอาเอา อีรานดออีรานดออีรานดออย่าห้ามนะจ๊ะ มาจ้าเอาอีรานดอมามาลุยลุยลุยเพื่อน เอาแปะหนีไปไหนหนีไปไหนอ้าว bye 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 บอกแล้วบอกแล้ว อีรานดอสู้ไม่ได้หรอกจ้า เหมือนโดน nerf ด้วยนะช่วงนี้ <laughs> มาจะเอาคิกซี่คิกซี่เจอรวบหน่อยไหมจ๊ะอยากเจอไหมจ๊ะอยากเจอไหมจ๊ะ เดินขึ้นไปช่วยเลนบนเหมือนจะได้ป้อมแล้วเลนบนน่ะ กลับมากลับมาเดินกับโจ๊กเกอร์ผู้น่ารักของเรานี่เดินไม่ออกแล้วจ้า มันอยู่ไหนนะ ทีมศัตรูอยู่ไหนพี่ชายเอาอยู่นี่อยู่นี่เห็นไหม <laughs> แพนด้าผู้จะเข้ามาลวงแต่เราก็เช็คได้จ้า เอาบัตเตอร์ไฟนี่อีนี่เอาทำเสียจังหวะบัตเตอร์ไฟเห็นไหม ถ้าเราเล่นบัตเตอร์ไฟเราจะไม่ชอบเอนเนตมันทำเสียจังหวะเห็นไหมผลักออกเมื่อกี้สุดๆไปเลยจ้า <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย มันอยู่แถวนี้แหละเราว่า นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่อ้าวมันเด้งไปไหนแล้ววะอ๋อมันวาร์ปกลับไป น่าจะเป็นอีรานดอเปล่าเมื่อกี้ นี่เอานี่นี่แพนด้าแพนด้าเจอหินอีกแล้วจ้า <laughs> อยู่พุ่มนี้เหรอจ้าเราว่าแล้วแพนด้ามันต้องมาดักเราก็เลยกด อ่าแหวนเพื่อเปิดดู map แพนด้าแพนด้าก็แพนด้าจะโดนโดนเอาหนีรอดไหมจ๊ะโอ้ยยังรอดยังรอดยังรอด โอ้แรงแรงแรงมามามาอืมคิกซี่คิกซี่เจอรวบไหมจ๊ะโอ้รวบรวบรวบได้อีกตัว คิกซี่นี่พลิ้วเหลือเกินบินเร็วเหลือเกินบินเร็วเหลือเกินเอาเอาหายไปไหนไปไหนบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟอ้าวโดนแปะระเบิดเข้าไปตายจ้อยจ้า มันอยู่แถวนี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะกดแหวนเช็คเอง เนี่ยเคลียร์เคลียร์ creep ไปก่อนเลนกลางเลนกลางเราต้องได้ป้อมนะจ๊ะ เห็นไปแวบเห็นไปแวบเพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้าเลยเข้าเลย รวบรวบคิกซี่ โอ้คิกซี่ ulti อีกแล้วอ้าวไปจ้า ulti ได้แป๊บเดียว เจอ combo นรกของทีมเรา ตายเลยจ้า อยู่แถวนี้มีไหมเอาเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วแพนด้า แพนด้าพูดถูกเรามองเห็น ตายทันทีเลยจ้า ขอโทษจ้าหนูไม่ได้ตั้งใจเห็นพี่แพนด้านะ แต่ว่าหนูต้องทำเพื่อทีมหนูจริงๆได้ป้อมไหมเพื่อนได้ป้อมไหมเอาเลยเอาเลยเอาเลยย้อนย้อน ย้อนละจ้าย้อนละจ้าอ้าว bye bye จ้าได้ป้อมเลยจ้าแอนเนต เข้าไปคือตายตายเข้าไปหลายตัวขนาดนี้ ทีมเรานี่เกิดทุกตัวเราก็เกิดยังไม่ตายเลยนะเนี่ย นี่ขอขอขอรวบแป๊บนึงขอรวบ creep ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวบัตเตอร์ไฟอยู่นี่เพื่อนๆอย่าตายอย่าตายโจ๊กอย่าตายน่าจะตายแล้วล่ะมันเยอะหลายตัว อืมเอาไม่ตายโจ๊กเกอร์ legendary เลยละจ้า เอาเอาไปไหนเอาแพนด้าไปเอาไปอีกตัวจ้าอีกตัวไหมอีรันรออยู่นี่เพื่อนๆอ๋อมันนึกนึกว่ามันจะ warp กลับมาตรงผีเสื้อ ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่แถวนี้แหละอีรันดอร์นี่นี่ เคลียร์เคลียร์เลนกลางไปก่อนเอาป้อมกลางไหมเอาป้อมกลางไหม น่าจะไม่ได้หรอกเนาะ เรากับเรากับจินน่าเป็น mage เป็น mage ทั้งคู่อะตีป้อมยากนิดนึง เดี๋ยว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 นะ พยายามโซนไว้เกมได้เปรียบขนาดนี้แอนเนตก็คือ ลงรักทันทีเลย ยิ่งเกมได้เปรียบก็คือยิ่งยิ่งไม่มี damage มาล้วงเราเราสามารถยืนนำหน้ายืนแทงได้เลย นี่เอาเอาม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 าแพนด้ามาเหรอจ๊ะแพนด้ามาเหรอจ๊ะ เอาจะเข้ามาล้วงทีมเราเอาผลักไปผลักไปตายจ้ะเข้ามาล้วงทีมเราไม่ได้จ้ะวง วง ulti ของเรามันกว้างและเป็นพายุหมุนทอร์นาโดมเย่ นี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย เลนกลางก็คือเลนกลาง เลนข้างก็คือเลนข้าง เลนกลางเลนข้างเราก็เดินไปหมดแล้วจ้าตอนนี้ เดินให้ทั่ว map เดินให้ทั่ว map เอาได้ป้อมล่างแล้วจ้ามาป้อมกลางต่อเร็วมาป้อมกลางต่อ เอาเอาให้หมดสอยป้อมให้หมด ชนะหรือเปล่าไม่รู้คาดว่าน่าจะนะ มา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  ทีมทีมเอาโอ้โหอีรันรออีรันรอจะฆ่าจินหน้าทีมเราเหรอฮึ เอาไปเอาไปเอาไป เนี่ยเอาป้อมบนด้วย อ่าได้ทุกป้อมจ้ะได้ทุกป้อม ป้อมกลางก็ต้องก็ต้องได้จ้ะเอาเลยเอาเลยตอนนี้เอาเลย เอาทีมไปไหนอ๋อทีมไม่ทีมไปล่างอ่ะ อย่านะอย่านะเอาแปะเอาแปะ ulti เข้าไปแล้วโจ๊กเกอร์ความห้าว น่าจะต้องตายนะโจ๊กเกอร์เราช่วยไม่ได้จริงๆเรากด ulti ไม่ทันด้วยแหละ <laughs> ขอโทษจ้า ขอโทษจ้าขอโทษจ้า อ่าแพนด้าแพนด้าเลนบนเลนบน โอ้วิ่งไม่ทันจ้าแอนเนตวิ่งช้า น่าจะฆ่าได้แหละ ulti ดักไว้ ว้า ยังไงก็ตายอยู่แล้วลุมขนาดนี้แล้วก็ ถ้าเราเป็นแพนด้าคือเรายืนมอบแล้วจ้า หนีรวบรวบรวบไปเลยรวบไปเลยรวบไปเลย เอาเอา จะบวกกันโดยที่ไม่มีเราไป last shot ไม่ได้นะจ๊ะเอาอีรันดออีรันดอลุยมาลุยมันมอทอสนี่นี่เอา slow ไป slow ไป last shot เอา last ไม่ได้อ่ะมอทอสแรงมอทอสแรงตานี้ เราก็ใช่ย่อยนะ ยังไม่ตายเลย <laughs> แอนเนตยืนดีๆหน่อยนิดนึงคอย spam skill ใส่ คอยใช้ ulti ในจังหวะที่เหมาะสม ก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นสำหรับเราแอนเนต โดยเฉพาะเกมนำก็คือ damage มันไม่พออยู่แล้ว เราก็ยิ่งเล่นง่ายเข้าไปใหญ่มันจะ มันจะฆ่าเรายากอะ่ะเราก็ยิ่งยืนง่าย spam skill ใส่รัวๆรัวๆไป มาเอากลางก่อนเพื่อนๆเอาให้แตกสามทางเพื่อความชัวร์ ชนะแน่นอน เอาเอานี่นี่ฆ่าเลยฆ่าอีรันดอยอ้าว ulti ulti สวยไหมสวยพี่สวย อ่ะ ตีป้อมเลยจ้าตีป้อมเลย ไปไหนไปไหนย้อนย้อนย้อนฆ่ามันมอทอส จบจ้าก็สำหรับคลิปนี้ก็คือจบเพียงเท่านี้ละกันขอรีวิวแบบคร่าวๆพอเข้าใจ skill เนาะของ Annette ถ้าใครชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็ เอ็ม วี พี ก็ต้องยกให้โจ๊กเกอร์จริงๆอ่ะเข้าไปแปะระเบิดรัวๆวันนี้ก็ bye bye นะรักทุกๆคนเหมือนเดิมจ้า